ห้า ของขวัญล้ำค่าที่สุดในชีวิตของคุณ ถ้าเรามีทั้ง ห้า ของขวัญนี้ ชีวิตของเราจะมีความสุขมาก ข้อที่ข้อที่หนึ่งค่ะ คู่รักคู่ชีวิตที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ เขาจะอยู่เคียงข้างคุณตั้งแต่คุณยังไม่มีอะไร จนคุณชีวิตดีขึ้นประสบความสำเร็จขึ้นเติบโตขึ้น เขาจะอยู่ในชีวิตของคุณทุกๆย่างก้าว และคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ และไม่ทำให้คุณหวาดระแวงหรือไม่สบายใจ เท่านี้ก็ถือว่าชีวิตของคุณได้ของขวัญที่ล้ำค่าแล้วค่ะ ข้อที่สองค่ะ มีครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุข การที่เรามีครอบครัวคอยอยู่เคียงข้างคอยสนับสนุนเราคอยช่วยเหลือเรา นั่นหมายความว่าเรามีของขวัญที่ล้ำค่าที่เราได้มีคนที่รักเราคอยอยู่เคียงข้าง ข้อที่สามค่ะ เพื่อนมิตรภาพและสังคมที่อยู่ การที่เรามีเพื่อนที่ดีชีวิตของเราก็จะดีมากขึ้น เพราะนั่นหมายถึงอนาคตของเรา ถ้าเพื่อนเราเป็นคนคิดบวกเป็นคนที่ชอบเรียนรู้พัฒนารักความก้าวหน้า และมีเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็จะเป็นเหมือนเพื่อนเรานั่นแหละค่ะ ดังนั้นการที่เรามีเพื่อนที่ดีค่ะ เพื่อนดีชีวิตดี นั่นคือของขวัญที่ล้ำค่ามากแล้วค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ มีงานที่มั่นคง มีงานที่สามารถสร้างรายได้ได้ โดยที่เราไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ต้องทำงานเหนื่อยก็สามารถมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น สามารถใช้ชีวิตได้มากขึ้น วันนี้ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเรายังมีงานทำอยู่ นั่นหมายความว่าคุณโชคดีมากแล้วค่ะ เพราะตอนนี้ยังมีคนอีกหลายล้านคนมากค่ะที่ตกงาน ดังนั้นถือว่าคุณโชคดีเป็นหนึ่งในล้านแล้วค่ะที่ยังสามารถมีงานมีเงิน ข้อที่ห้าค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นั่นหมายความว่าคุณมีของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ วันนี้ถ้าเรายังสามารถหายใจได้ ยังเดินได้ ยังสามารถทานอาหารได้ ทุกลมหายใจของคุณมีคุณค่า เราไม่ต้องไปจ่ายเงินให้กับการรักษาโรคภัย หันกลับมาดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ นั่นหมายความว่าคุณมีของขวัญที่ล้ำค่ามากๆ และถ้าใครมีของขวัญทั้ง ห้า ข้อนี้ให้คุณพิมพ์มาว่าฉันคือคนที่โชคดีที่สุดในโลก ด้วยรักและส่งพลังใจ ครูนีนิค่ะ